Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้ผมเอาบทความจากคุณ Laura Ray Hill นะฮะ twenty things I realized after I turned forty เอ่อสิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยเขาได้เรียนรู้หลังจากเขาอายุ สี่สิบ นะฮะ ซึ่งมันก็มีความหมายว่า เอ่อถ้าเรียนรู้เร็วกว่านี้ก็น่าจะดีนะครับ ผมอย่างที่เคยบอกนะ ผมชอบเวลาหาเห็นคนเขียนเรื่องเหมือนตกผลึกชีวิตตัวเองอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่ามันก็จะได้มุมมองที่หลากหลายดี โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเขามาจากวัฒนธรรมที่แตกต่างจากเรา เช่นเป็นชาวตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาก็จะได้มุมมองที่น่าสนใจ คนนี้เขาบอกว่าอะไรบ้างเนี่ยครับ อันที่หนึ่ง นะฮะ สุขภาพของคุณเนี่ยเป็นเสาหลัก ของการมีชีวิตที่มีความสุข อ่า นะครับ ดังนั้นเขาจึงบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้นึกถึงเรื่องสุขภาพไว้เสมอ เอ่อชื่อเสียงเงินทองเนี่ยก็ทำให้เรามีความสุขจริงแหละ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันทำร้ายสุขภาพนะฮะ เมื่อเมื่อมีอะไรมาทำร้ายสุขภาพคุณเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ไม่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างความทุกข์ให้ได้มากที่สุด อันนี้เห็นด้วยอย่างมากนะครับ ข้อที่สองก็พูดต่อจากข้อที่หนึ่งบอกว่าหนึ่งในวิธีการที่จะรักษาสุขภาพของคุณให้ดีที่สุดคือการนอนให้เพียงพออ่านะฮะเรื่องการนอนเนี่ยมันช่วยเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับช่วยเรื่องการดูแลเรื่องอารมณ์นะครับและช่วยรวมถึงไม่ให้เราเหมือนกับเครียดง่ายวิตกจริตง่ายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้อย่างมโหฬารเลยในแง่ของสุขภาพเนี่ย ง่ายๆเลยคือ เครื่องดื่มทั้งหมดที่คุณดื่มเนี่ยนะครับมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แทนเครื่องดื่มพวกนั้นด้วยน้ำเปล่าให้หมด พูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าดื่มอย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำอ่ะนะครับข้อที่สี่อันนี้ตรงกับ หนังสือที่ผมเพิ่ง โพสต์ไปใน Book Review ประจำสัปดาห์ของเรานะฮะก็คือว่า ให้ระวังเรื่อง scarcity mindset scarcity mindset ถ้าอยากได้เวอร์ชันเต็มไปฟัง Mission to the Moon เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ คือเร็วๆก็คือว่า คือของบางอย่างเนี่ยเหมือนกับเราถูกโปรแกรมนะครับให้คิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบดีตื่นเต้นต้องสะสมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับไปไปฟังตอนนั้นได้น่าจะขยายความได้ดีกว่า นะครับ ข้อที่ห้าให้เคยชินกับความไม่สบายกายไม่สบายใจเพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเส้นทางที่ทำให้คุณเติบโตในทางจิตวิญญาณในทางความคิดเนี่ยมันจะต้องไม่สบายกายไม่สบายใจสักก่อน นะฮะแต่ว่าวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราง่ายกับมันก็คือว่าเราต้องชินอะคือรู้สึกว่าเออเจอก็ไม่เป็นไรชินอ่ามันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ข้อที่หกนะฮะ ให้รางวัลตัวเองบ้างบ้างนะนะครับคือมันจะมีบางคนที่แบบ เหมือนกับทำอะไรก็ไม่เคยดีพอเหมือนถึงว่าเอามาตรวัดของตัวเองวัดตัวเองเนี่ยนะฮะแล้วอะไรก็ไม่เคยดีพอสักอย่างเลยนี่ก็ไม่ดีนั่นก็ไม่ดีเนี่ยนะฮะก็เลยบอกว่าต้องฝึกให้รางวัลตัวเองบ้างการให้รางวัลตัวเองเป็นการบอกกับเราว่าเอ้ยฉันโอเคฉันเรื่องนี้ฉันทำได้ดีพอสมควร นะครับข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าให้ ฝึกหลักการการดีขึ้นทีละน้อยหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ improvement philosophy นะครับก็คือ เอ่อเวลาคุณพยายามจะทำอะไรอ่ะไม่ต้องเอาเยอะทุกอย่างที่มันเป็นของที่คู่ควรนะฮะแก่การแบบค้นหาหรือติดตามเนี่ย มันเป็นของที่ต้องค่อยๆทำให้มันดีขึ้นทีละนิดอย่าไปเร่งอ่ะว่างั้นเถอะอย่าไปเร่งนะฮะ ข้อที่แปดนะครับ ใช้คำปฏิเสธให้บ่อยเข้าใจพื้นที่ขอบเขต boundaries ของคุณให้ดีนะครับแล้วก็ต้องให้ทุกคนรู้และเคารพถึงเรื่องนี้นะครับคนที่ปฏิเสธคนเป็นนะฮะจะเป็นคนที่สามารถจัดการตารางชีวิตและความสำคัญของชีวิตเองได้คนที่ปฏิเสธคนไม่เป็น คุณจะใช้ชีวิตตามความสำคัญของคนอื่นไม่ใช่ไม่ใช่ความสำคัญของคุณ อ่ะข้อต่อมาเขาบอกว่าหยุดค้นหาโซเมทคือเหมือนกับ อะไรอะแบบ คนที่แบบเป็นคู่คนที่สร้างมาเพื่อฉันอะไรแบบนี้เขาบอกว่าโซเมทเนี่ยนะฮะ มันถูกสร้างผ่านกระบวนการในการ commitment ซึ่งกันและกันนะครับการดูแลซึ่งกันและกันทุกวันใน moment เล็กๆนะครับและการสร้างประสบการณ์ที่ดีร่วมกันนั่นคือการสร้าง soulmate ขึ้นมานะครับมันไม่ใช่อยู่ดีไปเจอตามถนนซะทีเดียวนั่นคือสิ่งที่เขาหมายถึงนะครับ เอ่อข้อต่อมาหยุดคาดหวังว่าคุณจะได้อะไรจากคนอื่นนะครับแต่ว่า ให้สร้างเหมือนกับ ข้อตกลงขึ้นมาแทน ความคาดหวังว่าคนอื่นจะทำให้เราอันนี้เป็นเหมือนกับด้านเดียวแต่ข้อตกลง ข้อตกลงเนี่ยมันคือการสื่อสารเสร็จแล้วมีสิ่งอะไรบางอย่างที่เรา ได้ร่วมกันอ่านะฮะนี่สิ่งเรื่องนี้นะครับน่าจะดีกว่าข้อที่สิบเอ็ด คนที่ยิ่งอายุมากขึ้นหนึ่งสิ่งที่ควรจะดีขึ้นทุกปีคือต้องเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น การที่เราไม่ฝึกการเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นในยามที่เราอายุมากขึ้นจะทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่น่าเคารพ นะครับ ข้อที่สิบสองนะครับ ถ้าใครยัง มีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ โทรหาบ่อยๆไปเจอท่านไปกอดท่านบ่อยๆเพราะวันหนึ่งท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ คือทุกคนก็รู้แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเสียใจแต่มันมีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่เสียใจคือแบบวันหนึ่งพ่อแม่จากไปรู้สึกว่าเอ้ยตอนท่านท่านอยู่เนี่ยเราดูแลท่านเต็มที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอะไรคือคือดูแลทุกเรื่องเต็มที่ทำให้เป็นเป็นเป็นคนที่พ่อแม่ภูมิใจอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ตอนที่ท่านไม่อยู่แล้วเราก็จะรู้สึกโอเค ข้อที่สิบสามมันสำคัญมากที่จะรักษา ความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนคุณนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เพื่อนที่เจอที่เกี่ยวเรื่องงานอย่างเดียวนะ เพื่อนที่มากันตั้งแต่สมัยรู้จักกันตั้งแต่ยังไม่เคยทำงานเพื่อนวัยเด็กเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ มีมุมมองเกี่ยวกับตัวคุณที่ใช้คำว่า จริงมากๆคืออันนี้ผมผมพอเชื่อมโยงได้เพื่อนที่มันรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนั้นเน่ยเราทุกคนไม่มีอะไรทุกคนไม่มีหัวโขนทุกคนไม่มีตำแหน่งไม่มีใครเป็น ซี อี โอ ทุกคนเป็นเพื่อนกันจริงๆนะครับ เอ่อ แล้วมันก็ไม่ได้เด็กมากแล้วด้วยมันก็โตพอสมควรระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเอ่อเราเราก็จะเหมือนกับมีมุมมองซึ่งกันและกันน่ะแบบที่มันค่อนข้างจะดิบๆมากอ่ะเออผมใช้คำนี้แล้วกันนะ แต่พอโตขึ้นมาโอ้มันจะแบบฟอร์มท่าเยอะว่างั้นเถอะนะฮะซึ่งมันเป็นเป็นเป็นธรรมดานะแต่ว่าเพื่อนเหล่านี้เนี่ยสำคัญโดยเฉพาะเมื่อคุณเจอปัญหาที่ซับซ้อนมากๆนะครับ แล้วคุณกลับไปคุยกับคนเหล่านี้เนี่ยคุณจะได้มุมมองที่แตกต่างเช่นเดียวกันเราก็ทำหน้าที่นั้นให้กับเพื่อนเหมือนกันเนี่ยนะฮะ แล้วบางอย่างเนี่ยเวลาคุยกับเพื่อนเก่าเนี่ยคือมันไม่มี มันไม่มี agenda เออผมผมรู้สึกมันสบายใจนะฮะคือมันไม่มี agenda มันไม่มีอะไรที่ต้องทำให้สำเร็จ เพราะว่ามันมันก็คือเพื่อนกันเฉยๆมันไม่มีอะไรที่ซับซ้อนไปมากกว่านั้นนะครับข้อต่อมานะครับ คนที่สามารถที่จะ ทำอะไรนานๆโดยไม่เบื่อได้หมายถึงว่าไม่ละทิ้งไปซะก่อน ถ้าเป้าหมายไม่สำเร็จเนี่ยอันเนี้ยถือเป็นเรียกว่าเป็น super power นะมันคือพวก grit อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือ คุณเริ่มอายุเยอะแล้วคุณมองความสำเร็จของผู้คนรอบข้างของตัวเองด้วยสิ่งที่คุณทำมาสำเร็จมาเนี่ยนะฮะคุณก็อาจจะเห็นด้วยเหมือนกันว่า สิ่งที่ ทำให้เป็นปัจจัยสำคัญ คือคนที่แบบทำไปเรื่อยๆอาจจะไม่ได้แบบทำเยอะมากด้วยซ้ำในทุกๆวันนะแล้วผลงานในแต่ละวันก็อาจจะไม่ได้ดูแบบใหญ่โตอลังการแบบ มาก แต่ความสม่ำเสมอมามาตลอด นะครับแล้วเหมือนเขาก็มี มีการวัดผลมีการรับ feedback อะไรก็ตามที่ชัดเจนพอแต่ว่าพออยู่มาวันหนึ่งอ่ะเขาสะสมสะสมสะสมมาเหมือนมันพลังมันเต็มอ่ะเหมือนแรงดันน้ำแต่มันก็โหระเบิดออกมาเป็นผลงานที่โคตรเจ๋ง เป็นต้นนะครับข้อที่สิบห้านะครับสนใจความคิดของคนอื่นให้น้อยลงนะครับข้อที่สิบหกแทนที่คุณอยากจะไป impress คนอื่นด้วยอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะลองเปลี่ยนไปโฟกัสในการสร้างคุณค่ากับคนอื่นแทนมันมันเป็นมุมกลับของเรื่องเดียวกัน นะครับแต่ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นเยอะนะครับ ต่อมานะครับ ให้ ยินดีกับความยูนิคของคุณกับความเป็นตัวของคุณนะครับอย่าพยายามกดมันไว้ บางคนเนี่ยมีของที่เจ๋งมากเลยแต่แบบ อาจจะเป็นด้วยการเลี้ยงวัยเด็กด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะฮะเขาพยายามจะกดมันไว้ เสียดายบางคนที่สามารถปลดปล่อยมันออกมาใช้ได้เนี่ยมันก็กลายเป็นของที่เป็นของวิเศษ ข้อต่อมาไม่ต้องเวลามีปัญหาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อย่าทำคืออย่าโทษคนอื่น นะฮะมันมันไม่ productive หาวิธีแก้ดีกว่านะครับแต่ต้องจำนะว่าใครทำปัญหานั้นให้เกิดขึ้นเออเรื่องนี้สำคัญ เวลาเราบอกว่าโอเคเราไม่โทษกันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเวลาเจอปัญหาช่วยแก้ก่อนแต่คุณต้องจำนะว่าเกิดเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไรแล้วถ้ามันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในนั้นแล้วเราเราเราไม่ได้โยนความผิดใส่เขาเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่มันคนเนี้ยมันทำให้เกิดเรื่องนี้จริงๆอ่ะเฮ้ยต้องจำให้ได้นะ เออมันไม่เหมือนกันนะครับกับการให้อภัยมันคนละเรื่องนะอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งคุณจะได้ไม่ทำผิดซ้ำเดิมนะครับข้อที่สิบเก้านะครับ การพึ่งพาตนเองเป็นเรื่องสำคัญ เขาใช้คำว่า self reliance นะครับในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณไปปลูกผักเอ่อไปล่าสัตว์อะไรแบบนั้น นะ แต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าการพึ่งพาตัวเองในที่นี้หมายถึงว่า มันจะไม่มีใครมาช่วยคุณอะในเรื่องชีวิตของคุณต้องจัดการเองนะครับคุณเครียดคุณก็ต้องหาวิธีจัดการของคุณเองคุณเก็บเงินไม่อยู่คุณต้องหาวิธีจัดการของคุณเองคุณทำงานแล้วมันไม่ดีคุณถูก lay off คุณคือคุณต้องจัดการตัวเองให้ได้ นะฮะต้องพึ่งพาตัวเองในแง่มุมนี้ให้ได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยคุณเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้แน่นอนคือไม่มีปัญหาอะไรฉัน จัดการได้หมดเนี่ยนะฮะ คุณจะเป็นอิสระ ข้อที่ยี่สิบอิสระจากความความเครียดความกดดันความบ้าบอความ ความรู้สึกว่าทำไมโลกนี้ถึงไม่แฟร์กับฉันเนี่ยคุณจะเป็นอิสระจากเรื่องนี้ ยี่สิบนะครับชีวิตคนเราคือการสะสมความทรงจำ ทั้งสิ้น ลองถามตัวเองว่าพรุ่งนี้ถ้าเป็นวันสุดท้ายของชีวิต อะไรคือความหมายของชีวิตเรา ผมเชื่อว่าหลายคนจะตอบว่ามันคือ กล่องของความทรงจำที่เราเก็บไว้ใช่ไหม สมมติพรุ่งนี้เราไม่อยู่แล้วอะ แล้วเรามาถามมันเนี่ยกำลังมีลมหายใจสุดท้ายอยู่เนี่ย อะไรคือความหมายของชีวิตมันก็คือเนี่ยฮะ คือเรามันจะตัดออกมาได้เป็นภาพเลยปุ๊บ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 เป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสร้างความทรงจำที่ดี นะครับสร้างความทรงจำที่ดีถ้าไม่รู้ว่าจะเลือกระหว่างการสร้างความทรงจำประสบการณ์กับการซื้อของเนี่ย นะฮะ ไปทางสร้างความทรงจำและประสบการณ์เนี่ยมีแนวโน้มว่าคุณจะพึงพอใจกับการใช้เงินก้อนนั้นมากกว่ายกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือยี่สิบ เรื่องนะฮะ ที่ชวนคุยกันในวันนี้ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมืองซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมืองเลือกอนันดาเท่านั้นทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบให้เลือกหลากหลายดีไซน์หลายทำเลอนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง